こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。
はい、タケコプター。
あんあんあん、とっても大好き doraemon。あんあんあん、とっても大好き doraemon。
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อี พี นี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะฮะกับ ขนมในตำนานนะฮะ อยู่ในความทรงจำเด็กหนวดหลายๆคนแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะฮะความทรงจำเก่าในรูปแบบใหม่นะครับกลับมาอีกครั้งให้หายคิดถึงกันนะครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะฮะ เจ้าแมวอ้วนสีฟ้านั่นเองนะครับ doraemon นะครับโดยคราวนี้เนี่ยนะฮะกลับมาใหม่ นะครับ กลับมาใหม่ให้ได้ร่วมสนุกกันนะฮะนี่คือแพ็กเกจ นี่ที่เห็นตรงหน้านี้เลยนะก็คือหนึ่งบล็อกนะฮะ หนึ่งบล็อกก็คือหนึ่งโหลนะจะมี กล่องสุ่มสติกเกอร์แบบนี้นะไม่ใช่สติกเกอร์กล่องสุ่มจิ๊กซอว์นะแบบนี้เลย นะครับ มาให้ใน ในกล่องนี้นะครับ โดยมีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยนะ คือซ่อน นะฮะเซอร์ไพรส์มาเป็น lucky card นะครับก็คือสุ่มมาจากในกล่องแบบนี้เลยนะฮะ แพ็กเกจสวยงามความทรงจำสวยๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้ผมแกะ Review จากในลังเนี่ย โดยในลังที่ผมแกะเนี่ยผมจะได้จิ๊กซอว์แบบพิเศษนะทั้งหมดหกมันจะมีจากหนึ่งใบจากหกแบบนะ โดยลายที่ผมได้จากในลังที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ย เป็นลายนี้นะครับผมก็คือ สวยงามเลยทีเดียวนะ อันนี้คือจิ๊กซอว์ big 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 jigsaw แล้วกันนะอ่าโอเคนะเราเรียกกันแบบนี้แล้วกัน เป็น number four นะฮะนี่เลยนะครับสวยงาม อ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นในกล่องกันนะครับว่า รายละเอียดจะเป็นยังไงนะฮะโดยหนึ่งกล่องจะมีสิบสอง หนึ่งโหลจะมีสิบสองกล่องนะ ไปลุ้นกันครับ แกะเลยนะครับ มาเลยครับผม นะฮะ กล่องพิเศษนะฮะ เป็นกล่องทองนะครับผม นะฮะ กล่องทองนะครับเป็นขนม doraemon แบบกล่องทองด้วยนะฮะซึ่ง ปกติเนี่ยในโหลจะมี ในทุกๆโหลจะมีกล่องสีเหลืองแบบนี้มาให้นะครับ นะฮะ สวยงามเลยนะ โดยบล็อกแรกเนี่ยที่ผมมาแกะรีวิวเนี่ยได้กล่องทองเลยนะฮะซึ่งเป็นกล่องพิเศษที่มี มาให้เฉพาะในรอบ pre นะฮะและในรอบวางจำหน่ายปกติเนี่ย จะสุ่มมานะแต่อันนี้จะมีมาให้เลยในทุกๆลังนะ แต่รอบขายปกติเนี่ยจะสุ่มมานะครับ เห็นไหมเพื่อนๆแค่กล่องก็สวยงามแล้วนะนี่คือกล่อง แบบ original นะ ทางขวาเป็น original นะฮะอันนี้คือเป็นตัว reproduct นะกลับมาให้หายคิดถึงกันนะครับ แต่รายละเอียดข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะนี่นะฮะกล่องทองนะครับโดยกล่องทองเนี่ยผมขอเก็บไว้แบบไม่แกะแล้วกันนะ แต่จะแกะนะฮะกล่องเหลืองก็จะไม่ได้แกะนะจะแกะกล่องสีฟ้าทั้งหมดเลยนะเพื่อไปดู ของข้างในกันนะฮะว่าสุ่มมาจะมี lucky card หรือเปล่าโดยวันนี้เราจะแกะทั้งหมดสองบล็อกนะ สองบล็อกหรือสองโหลนั่นเองนะไปลุ้นกันเลยครับกล่องแรกนะครับ ข้างในก็จะมีขนมนะขนมช็อกโกบอลนะซีเรียล นี่เลยฮะเป็นซองสุ่มจิ๊กซอว์นั่นเองนะ โดยจะมีระดับ N แล้วก็ระดับ rare แล้วก็ระดับ super rare และเป็นระดับพิเศษก็คือ เอส เอส อาร์ นั่นเองนะ Super Secret Rare อะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยกล่องแรกนะ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล่องทองไว้ตรงนี้นะสวยงามมากเลย วิบวับแสบตาเลยทีเดียวนะอยู่ทางด้านซ้ายของจอนะครับอันนี้เป็นกล่องปกตินะ ผมหากรรไกรไม่เจอโอเคเจอแล้ว นะฮะ ซองแรกนะครับเราไปลุ้นกันว่า จะมีเซอร์ไพรส์มาหรือเปล่าไปครับ ขออนุญาตคว่ำนะ ฮึบนี่เลยนะฮะตัวจิ๊กซอว์นะครับในทุกๆกล่องนะ จะสุ่มมาให้จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์การ์ดนะแบบนี้เลยนะสุ่มมาทุกกล่อง โอ้สวยงามมากอุ้ย หูยโดเรมี่นะครับผมโดเรมี่นะ วิบวับเลยนะฮะอันนี้เป็นระดับระดับ rare นะครับผมนี่นะฮะ ระดับการ์ดจะอยู่มุมซ้ายบนนะครับเป็นจิ๊กซอว์การ์ดนะ และมีกิมมิคพิเศษมาในจิ๊กซอว์การ์ดทุกใบด้วยนะคือเราต้องแกะจิ๊กซอว์มาเพื่อลุ้น นะ ลุ้นเป็นเขาเรียกอะไรนะเซอร์ไพรส์พิเศษนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าอันแรกเนี่ยได้อะไร เละแน่เลยกู มาครับอุ๊ย เรียบร้อยแล้วจิ๊กซอว์กูเละเลยเดี๋ยวค่อยไปต่อใหม่ <laughs> อันนี้อะไรอะไปแกะลุ้นกัน เป็น item doraemon นะครับถุงมือซุปเปอร์นะฮะถุงมือซุปเปอร์ โอเคนะอันแรกเป็นถุงมือซุปเปอร์นะ โอ้โหก็เพลิดเพลินไปอีกแบบนะครับ ต่อจิ๊กซอว์ย้อนวัยกันไปนะ สมัยเด็กๆเนี่ยเราเคยได้เล่นจิ๊กซอว์แบบเนี้ยกันมาแล้วนะ เชื่อว่าหลายๆท่านก็เคยผ่านตากันมานะ อันแรกยังไม่มีอะไรนะครับไปดูอันที่สองนะฮะ สวยงามไม่อยากแกะเลยแต่ต้องแกะแหละเพื่อที่จะดูของใน ไปครับต้องเบาๆมือหน่อยนะเพราะถ้ามันแตกออกมาแล้วเราต้องมาต่อยากเลย เป็น อุ๊ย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 เดี๋ยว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  กระเป๋าสี่มิตินะฮะเป็น นะฮะยังไม่มีนะครับ lucky card ยังไม่มานะ โอเคนะก็จะประมาณนี้นะ <laughs> ก็จะเพลินๆหน่อยเวลาต่อกลับนะ <laughs> กระจุยเลย นะฮะ เออมันก็สวยดีนะต่อเพลินๆดี นะก็ว่างๆก็เล่นกันดูนะเพื่อนๆใครสนใจตัวนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะที่ เมกาพลาซ่าชั้นห้านะครับร้าน AnimateRun นะแล้วก็ พุทธมณฑลสายหนึ่งนะ นี่ต่อกลับได้ด้วยนะเห็นปะสวยงามเลยอันนี้แค่กล่องแรกเท่านั้นนะฮะอ่ะเราไปดูกัน กว่าจะหมดโหลเนี่ย <laughs> คัตเตอร์สั่นไปหมดโอ้โหนะเพื่อนเก่ากับไม้หายคิดถึง อ่ะไป อุ้ย เดี๋ยว มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแล้วครับเพื่อนๆทำไมซองไม่มีลาย อะไรเลยนะฮะ เจ้าซองที่ไม่มีลายอะไรเลยเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะขออุบไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะแกะให้หมดโหลนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะมีความลับซ่อนอยู่ในซองนี้แหละโหเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์เลยนะฮะเนี่ย ซองไม่เหมือนกันนี่น่าจะมีอะไรที่ไม่เหมือนกันกับกับซองแบบนี้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปแกะท้าย อี พี นะเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะ skip ไปเลยนะ skip ไปนะครับ โหนี่นะฮะกล่องเหลืองในตำนานนะ กล่องเหลืองในตำนาน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ เอาออกจากกล่องนะฮะเพื่อที่จะได้ present กันชัดๆเลยนะครับว่าหน้าตาแบบนี้นะฮะ เรา present กันที่กล่องขนมกันไปเลยตัวนี้นี่บอกเลยว่า หลายๆท่านที่สะสมงานกล่องเนี่ยนะฮะ ต้องมีจริงๆนะครับ ผมว่าผมน่าจะเจอเซอร์ไพรส์จากอันนี้คือกล่องนะทิ้งไม่ลงนะฮะต้องเก็บไว้เลยนะครับ ของมันต้องมีแล้วนะเป็นล็อตผลิตสี่เดือนห้านะครับ ไปดูครับ ซองถัดไปนะฮะกล่องลำดับถัดไป ฮึบสงสัยจะได้แกะแค่บล็อกเดียวแหละ <laughs> ดูแล้วนะเราเจอเนี่ยเห็นไหมปกติจะเป็นซองสกรีนลายน้ำแบบนี้มานะเพื่อนๆอันนี้เป็นซองที่เป็นเซอร์ไพรส์มานะครับเดี๋ยวเราไปแกะช่วงท้ายคลิปนะ มาครับ หนึ่งซองมีสองจิ๊กซอว์นะฮะ มีจิ๊กซอว์มาให้จิ๊กซอว์การ์ดมาให้สองใบนะครับก็จะเป็นซีนต่างๆนะ ในความทรงจำเลยนะฮะ นี่นะฮะเป็น พ่อโนบิตะนะครับ จะเรียกพ่อใจแอนด้วยหน้าเหมือนใจแอนที่ไหน <laughs> โอเคนะเป็นระดับ R นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดก็มาว่ากันช่วงท้ายคลิปอีกทีแล้วกันนะ เดี๋ยวจะหาลิงก์แปะไว้ให้นะสำหรับระดับระดับจิ๊กซอว์การ์ดนะ เออก็สวยงามนะผมเห็นตั้งแต่ตอนงานเปิดตัวแล้วแหละว่าเฮ้ย มันต้องมีจริงๆนะอันเนี้ย เพื่อนเก่ากลับมาทั้งทีนะใช่ไหม นี่นะกล่องรุ่นเก่าทางซ้ายแล้วกล่อง กล่องรุ่นเก่าทางขวานะฮะแล้วก็รุ่นใหม่ทางซ้ายนะครับเปรียบเทียบกันไปเลยนะ แล้วยังมีกล่องเหลืองในตำนานด้วยนะเป็น rare item นะฮะ อ่ะนะครับเขาว่ากันว่านะครับไอ้ไอ้ซองไม่มีเนี่ยซองที่ไม่มีลายเนี่ยนะมันจะเป็น เป็นใบพิเศษประจำลังว่ากันมาแบบนั้นนะเดี๋ยวมาพิสูจน์กันว่าจริงหรือเปล่านะฮะเป็นจิ๊กซอว์การ์ดพิเศษประจำลังนั้นๆนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับไป ลำดับถัดไปเป็น ลาย R นะฮะโอ้โหคอนเสิร์ตใจแอนนะฮะ คอนเสิร์ตใจแอนนะครับ สวยงามทุกอันเลยนะ ต้องซื้อเพิ่มแล้วแหละอ๋ออันนี้แกะไปแล้วนี่แกะไปแล้ว รั่วแล้วผมโอเคนะแกะไปแล้วก็จะวางนี้นะฮะ อ่านี้เราไว้ตรงนี้ก่อน โหนี่แค่โหลแรกยังว้าวขนาดนี้นะหยิบมาโหลเดียวนี่ได้กรี๊ดเลยนะครับ เป็นไงครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะฮะ คือ ภาพสมัยก่อนนี่กลับมาเลยนะตื่นมาดูช่องเก้าการ์ตูนนะฮะ ตื่นมาดูช่องเก้าการ์ตูนเพื่อ ดู doraemon ตอนใหม่ๆกันนะฮะ แหม พี่ม่อนพี่ม่อนนะฮะ อ่าอันนี้รู้สึกจะเป็นอีกหนึ่งลายนะฮะ ยังไม่ซ้ำกันเลยนะครับนะระดับ N นะยังไม่ซ้ำกันเลย อันนี้จะเป็นระดับ R เดคิซุงินะครับผมนะ โอเคนะสี่กล่องผ่านไปแล้วนะครับผมแกะหนึ่งโหลสิบสองกล่องนะแต่เจอกล่องพิเศษเลยว่าจะไม่แกะเลยเก็บไว้อย่างนั้นแหละนะ กล่องที่ห้านะฮะ ว้าวมากๆเลยนะดูดิเพื่อนๆเสาร์อาทิตย์นี้ใครก็ ว่างๆนะครับแวะไปดูกันได้นะเมกาพลาซ่านะชั้นห้านะครับ AnimateRun นะมีมีวางจำหน่ายแล้วนะ อุ้ยหนูหนูหนูอุ้ยอันนี้เป็น เป็น เอส อาร์ นะครับ super rare นะฮะ เป็นระดับ super rare นะโหเลเซอร์จะไม่เหมือนกับลาย R นะฮะเห็นไหม เลเซอร์คนละลายกันนะโห เดี๋ยวท้ายคลิปมีแกะหา แกะหากันหน่อยเออ อ่ะโอเคนะจะได้ไม่รกโต๊ะนะเคลียร์ออกมาบ้าง กล่องคุณภาพดีมากเลยนะกระดาษเนี่ยคุณภาพดีจริงๆ ไม่ใช่ดีแค่กล่องนะตัวจิ๊กซอว์การ์ดนี่ก็คุณภาพใช้ได้เลยนะสวยงาม สมการรอคอย อุ๊ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะครับผม ซองลายพิเศษมาอีกแล้วนะครับ สองซองเลยนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปก่อนนะซองลายพิเศษนะ ซองพิเศษเนี่ยนะฮะจะข้ามไปก่อน นี่โหลเดียวมาสองซองเลยเหรอเนี่ย โหสุดยอดนะ งงไปเลยนะครับ เซอร์ไพรส์จริงๆนะฮะพี่ม่อนพี่ม่อนเล่นเล่นผมแล้วนะฮะ พี่ม่อนมาเซอร์ไพรส์กันแบบนี้ นะ เอส อาร์ นะไปซองถัดไปนะครับไปดูกันเลย โอ้ซ่อนความลับไว้มากมายนะสำหรับ doraemon นะฮะ อ้าวคอนเสิร์ตใจแอนระดับ R นะครับผมโดยการระดับ N นี่คาดว่าจะทำเป็นระดับ R ไปด้วยเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ตรงหน้านี่คือซองพิเศษที่ว่านะเดี๋ยวเราจะขอแบงค์ไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปลุ้นกันช่วงท้ายๆคลิปนะครับผมแล้วก็จะมีมาเฉลยเซอร์ไพรส์ที่ซ่อนอยู่ใน puzzle จิ๊กซอว์ด้วยนะฮะ นี่นะฮะกล่องทองเห็นไหม จะเห็นได้ว่ามันจะมีความแตกต่างนะอันนี้กล่องทองนะ โหซ่อนความลับไว้มากมายนะเจ้ามอนเนี่ย แหมสมกับที่มีของวิเศษ ติดตัวเยอะจริงๆนะฮะเซอร์ไพรส์เยอะแยะเลย แกะไปว้าวไป <laughs> สังเกตว่า อี พี นี้ผมจะอุ๊ยอุ๊ยว้าวว้าวตลอดเลยนะเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวอุ๊ยตลอดนะฮะ ยังไงครับนี่โอ้โห doraemon นะฮะนอนกลางวันนะครับเป็น R ใบนี้สวยงามเลยนะ สาวๆเด็กหนวดผอบอที่บ้านน่าจะกรี๊ดการ์ดกันทีเดียวเลยนะฮะ สำหรับ doraemon จิ๊กซอว์นะฮะมินิจิ๊กซอว์การ์ด นะครับซองถัดไปนะฮะก่อนที่เราจะไปเฉลย สองซองที่ไม่มีลาย อยู่ตรงหน้านี้นะฮะ อึช คอนเสิร์ตใจแอนอีกแล้วนะ เป็น เอส อาร์ นะครับผมพี่ม่อนซ้ำมานะฮะพี่ม่อนเล่นวอลเลย์บอลนะฮะ ซ้ำมาเลยนะครับผมโอเคนะ เนื่องจากไอ้ โหลเนี้ยผมแกะไม่หมดเดี๋ยวจะชดเชยอีกหนึ่งบล็อกให้แล้วกันนะฮะ อ่าจะได้เพื่อความสมบูรณ์แบบของ อี พี นี้นะครับ โดยเราจะไปเฉลยซอง ซองลายพิเศษนี้ก่อนนะว่าจะซ่อนความลับอะไรไว้ข้างในนะฮะ ไปครับซองแรกนะฮะ ชึบอ่า ซูเนโอะนั่นเองนะฮะอุ๊ยและข้างหลังข้างหลัง ขอบวิบวิบแบบนี้นะฮะ ทองทองแบบนี้นะครับโอ้โหตอนนี้ทองราคาบาทละสามหมื่นกว่านะฮะเอามาทำการ์ดกันเลยทีเดียวเป็น ลาย เอส เอส อาร์ นะครับ doraemon นะครับผม โหได้ doraemon เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับโอ้โหบล็อกแรกเท่านั้นนะฮะ เอาละครับ เอส เอส อาร์ มาแล้วนะครับผมพี่ม่อนนะฮะแมวสีฟ้านะครับแมวอ้วนสีฟ้าในตำนานนะครับพี่ม่อนนะครับมาหาเราถึงบ้านแล้วนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับเหลือจะเชื่อ ยังมีอีกหนึ่งซองนะฮะสำหรับความลับที่ซ่อนอยู่นะครับ โอ้โหบล็อกแรกว้าวขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องทำ อี พี ต่อแล้วล่ะสำหรับกล่องถัดไปนะฮะ ไปครับอีกหนึ่งซอง อุ้ย ตัวละครโปรดผมเลยนะฮะ โกดะทาเคชินะครับผมหรือใจแอนนั่นเองนะฮะ และด้านหลังใจแอนด้านหลังพี่แอนเป็น ถ้าได้พี่แอน เอส เอส อาร์ ผมจะดีใจมาก ผมชอบมากเลยนะตัวละครนี้ พี่แอนนะครับ เป็น ทองอีกแล้วนะฮะ หูย และ
何？お前はもう死んでいる。
เอส เอส อาร์ ครับ ชิซุกะนะฮะ ชิซุกะนะฮะ กับพี่ม่อนนะครับผม โอ้โห อยากจะแกะต่อเลยนะฮะเนี่ย แต่เดี๋ยวเราขอ skip ไว้แค่นี้นะ แล้วก็ ไปรับชมกัน อี พี ถัดไปแล้วกันนะ หนึ่งบล็อกสอง เอส เอส อาร์ เลยนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะฮะ หูย ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วแหละ นะฮะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้เลยนะ AnimateRun สายหนึ่งนะฮะ แล้วก็เมกาพาซ่านะครับ อ่า Kingdom Come สายหนึ่ง AnimateRun เมกาพาซ่านะครับ หนึ่งกล่องสอง เอส เอส อาร์ นะครับ และยังมี กล่องทองนะฮะที่ยังไม่ได้แกะด้วยนะครับผมโหทำอะไรไม่ถูกแล้ว มั่วไปหมดเลยตอนนี้ โอเคนะครับ วันนี้ก็ ส่งเพื่อนๆกันกับ อี พี นี้ไปเท่านี้แล้วกันนะฮะ ทองทองนะฮะ ความทรงจำในรูปแบบใหม่นะครับ เอส เอส อาร์ นะครับผม ไปแล้วครับ อี พี หน้ามาลุ้นกันต่ออีกหนึ่งบล็อกที่เก็บไว้ครับ บ๊ายบายครับ